นะครับวันนี้สิเฮ็ดเราจะได้เมนู ต้มส้มหนูนะครับตอนนี้เป็นหนูที่แบบ เอาไป ตากแดดแดดหนึ่งครับแล้วก็จะมาย่างหอมๆจังหน่อยแล้วก็จะไปต้มยำ ไปต้มส้มก็คล้ายๆกับต้มโคงครับผม
เออมันอยู่เดะเนาะ
ทุกคนนะครับจะแซ่บๆทั้งกันครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ย่างหอมๆก่อน
หนูหนู หนูมันดีครับตัวนี้
ดูลองแซ่บแน่นอนครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ย่างหอมๆเหลืองๆนะครับแล้วจะซับใส่หม้อครับ นี่ครับน้ำต้มห้องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลงเลย ตอนนี้ไง อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสุกแล้วครับ เนี่ยใส่เห็ดไปน้ำ ใส่ใบกะเพรานะครับต้มใส่ใบมะขาม ข่าตะไคร้ปกตินะครับคือต้มยำเนี่ยครับต้มยำให้เป็นเดี๋ยวเอาพริกป่นโรยหนาครับบริตำพริกใส่จวดๆครับผมมาแซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องครับ เรื่องเลยครับ โอ้ เห็นหมดแล้วตอนหนู
มีไข่หนูผม ต้มโคล้งหนู
อืม
ใส่ผักกระแยง หอมดีด้วย ข้าวเหนียวร้อนๆ
มาแล้วครับ พี่น้องครับอาร์ทหาได้กินมากแล้วครับผม วันนี้ได้เมนู ต้มส้มหนูนาย่างครับต้มส้มหนูนาย่าง แล้วก็มีตำทั่วตำทั่วปีนะครับเนี่ย นี่ตำทั่วปี แล้วก็มีปิ้งเขียดเอ้ยปิ้งเขียดปิ้งเขียดอีโม่ครับเนี่ยเสียบไม้ย่าง นี่ตำบักทั่วโอ้แซ่บผักกับก็มีเนี่ยครับผักกาด อันนี้ต้ม ต้มส้มหนูนะพี่น้องนะโอ้
คือแดงๆครับ
แดงต้องใส่พริก
พริกโรยหน้าบ่
มา ใส่กับข้าวเหนียวครับวันนี้มากินของกันครับผม น้องเลือกงาน
เผ็ดบ่
ห่วงเรื่องเผ็ด
อ่า บ่แซ่บก็เทถิ้ม
ใส่กับข้าวเหนียวครับวันนี้
ผู้อันนี้เอาไปย่างเนาะเสียบไม้ย่างแล้วก็เอาไปใส่คือสิแซ่บบ่
ข้าวเหนียวห่อนๆ คือที่หอมบ่
อืม หือห้องเลือก
นั่นแหละ
ห้องห้องว่า
มันก็ครับ
ผลไม้ได้บ่
สำนักงานครับสำนักงาน แกะกรอบดีกว่า
อืม แกะสดย่างก็แซ่บอยู่เนาะ
ก็แซ่บนะ
คันได้ใส่ปลาแดกไปแล้วมันมาจั่งซี้ล่ะ ปลาแดกบ้านนี้จะเป็นจั่งใด
ต้มเปื่อยดีครับ
เผ็ดอยู่บ่
หืม
เผ็ดบ่ เอาแก้แก้เผ็ด
บ่ แต่เผ็ดด้วย
โอ้ถั่วปี หากินยากเด่นปีหนึ่งกินเที่ยหนึ่ง นี่ ที่เด็ด
<coughs> ปลาแดกบ่
ปลาแดก ปลาร้าหนุ่ม มันหนุ่มเข่งนะ หนุ่มแบบแมงวันตอม
ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เอาหนูแบบ กับใส่เกลือจักหน่อยแล้วก็ไปตากจักแดดหนึ่ง แล้วก็เอามาย่างก็เหลืองๆหอมๆคล้ายๆเฮ็ดต้มโคล้งนะครับจากต้มโคล้งเนาะ ต้มก็ต้มบ้านๆเฮาเลยนะครับ ครับ แต่ว่าคันปิ้งมันเบิดเร็ว ต้มบ่ได้ซดน้ำหน่อย
แม่นบ่
อืม
แซ่บ บ่แซ่บก็เทถิ้ม
เป็นเมนูที่ ของมันมีหน่อยนะครับว่าง่ายๆ สูตรสูตรพ่อสูตรแม่พาเฮ็ดกินเด็กเล็กน้อย
ลาบนกใส่ก้านกล้วย
อืม
แนวกินนกเบิดไหม
ครับนกใส่การกวด <coughs> เฮ็ดอีโม่ครับอันนี้ก็ไป ไปตีเอามือ มือไปหาหนูนะครับ โอ้หลายเขียดหลายเขียดหลาย ตั้งใจหาแท้อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่ปิ้ง ไปฮอดอ่อม
มีแฮง อู้พุงปลาช่อน ผู้ใส่เป็นตัวเลยบ่เลย
นี่ขาครับ
ขาก็มีแขว
อันขาอย่างนะขาหลัง
กินขาหน้าดีกว่าแต่บ่มีแขว
โอ้ยวันก็ได้ <coughs> ปรุงบินต่ำบอกขึ้นมา โอ้
เออได้อยู่แล้ว เปื่อยดีว่ะ สอนมาหน่อยพด สดน้ำเบิ่น
สดน้ำแล้วก็ใส่
ไข่
ใส่ไข่เข้าไปจังหน่อย เบื้องพา อื้อหือ
อีกระปูหน่อยเนาะ ปล่อยแลนเลย
บ่มีนะปัจจุบันเขา
กินอยู่ป่ะเจ้า
กิน
ตักกับปลาซิวมาเลย
เออมาเลยพ่อเอ้ย ตำบักทั่ว แซ่บ เดี๋ยวว่าบ่เอิ้นเนี่ย
ที่บอกออกมามันบอกได้เด้ไหม
อืม
เอ็ดข่อยเบิดแล้วบ่เดี๋ยวว่าเด้อ <laughs> ฮ้อนอยู่บ่นี่คือแง่ออก
อากาศเย็นอยู่ หน่อยปกๆหน่อยน้ำบ่ได้เทื่อดอก
บดบ่ บดบ่ได้วะหนูมันตัวใหญ่
แม่น
เมื่อวานนี่บดกรอบๆไปดิ
บ้านหนูหน่อย
เอาบ่ไปแดก
บ่
ฉีกยากครับ อืมเค็ม
เนื้อแตกยางตายออกครับ
นี่เหลือตัวหนึ่ง
เอาเลย
ขาวหน่อย
เขาก็ฮ้อน ต้มก็ฮ้อนตำบักถั่วกับเผ็ดบัดโอ้เข้ากันดีครับ ของบ่มีเหงื่อ
ฮะ
บ่มีเหงื่อเขา กินจั่งใด
เขายัง
กินข้าวบ่มีเหงื่อออกครับ
ค่อยออกตอนเฮ็ดงานไปแล้ว ถ้าเจ้าบ่ได้เจ้าเฮ็ดงานเงี้ยบอก
ออกอยู่ออกบ่หลาย
กินข้าวเนาะบ่ได้เฮ็ดเวียก บ่ได้ใช้พลังงานบดหลายปานนั้น ผักออร์แกนิก ปลูกเองเนี่ยหน้าบ้าน เขียดอีโม่กับตำถั่วปี
โอ้ ตัวที่ไหน
บ่ทันปิดบ่กล้อง
มาแล้ว
ไอ้กล้องเนี่ย นี่กินข้าวคำใหญ่เลยมัน
บ้า คำสองคำกันนะมันนะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
โอ้หัวหน้า สีบักถั่วกับสีบักพริกแห้งมันคือคือกันเด้อวะ
สีเดียวกัน
อืม บ่ถือหลายดอกเลย
นะ สำหรับที่นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ไว้แล้ว
แต่
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ
เขียดเขียดอีโมแม่ใคร
ฝาก พี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวอาร์ตในเด้อพี่น้องเราจะหาแนวกินแซ่บๆมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินครับ วิธีการเฮ็ดในเส้นเส้นนี้เนาะ คือผู้ลางคน เพิ่นอาจจะบ่รู้เนาะ
แซ่บบ่แซ่บประเทศทิม
อืม
เอ้ย
ลองมึงตามวิธีเขาเฮ็ดลองมึงครับแซ่บอยู่แล้วรับรองว่าแซ่บ
แซ่บก็กิน
ต้มต้มส้มหนูนี่คิดว่าน่าจะบ่มีผู้ใดเฮ็ดกินปานใดดอก แต่อาจจะมีอยู่ แต่สูตรนี้ก็แบบสูตรดั้งเดิมเฉพาะแต่แม่นะครับคือมันของเนี่ยมันได้หน่อยเนาะก็สิมามาปิ้งมาหยังสิมันก็สิบ่พอกันกินลูกหลายคน มาแปรประยุกต์ให้มัน ดัดแปลงให้มันให้มันได้หลายอ่ะอย่างหน่อยก็ซดน้ำอิ่มครับ น้ำอิ่ม เนื้อกินหน่อยๆซดน้ำไม่หลาย จำแก้วเอาแล้วก็หาแนวมาเสริมเติมแต่งน้ำจังหน่อยเนาะ ตอนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ